ก็อยากแข่งรถยนต์พวกพี่โน้ตเนี่ยพวกพี่ๆเนี่ยเขาเล่นกันอยู่แล้วลงตัวแล้วอะไรเงี้ยมาเล่นเนี่ยมันไม่ได้เปลืองสักเท่าไหร่หรอกสรุปแล้วโคตรเปลือง ปีเดียวหมดไปมา3 ล้านแล้ว
<laughs> ตอนที่พี่ขับอยู่ในเขาเรียกว่าดีเซลที่เร็วที่สุดในประเทศไทยกลับมาดีเซลในรถในรูปแบบ
ครับ
circuit เนี่ยมันมีความแตกต่างในความรู้สึกของเรายังไงบ้าง
มันรู้สึกมีความสุขคนละแบบครับสุดแล้วครับตอนนี้ผมแค่รอคนมาทำลายผมก็จะทำลายกลับต่อสู้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะเลิกกันไปข้างนะผมว่านะ
วันนี้นะครับเราก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในรายการ The Driver's Talk ของเรานะครับและตอนนี้นะฮะเราก็อยู่กันที่ Mac Walk สาขาพระราม 2 นะครับติดกับ Index พระราม 2 นะครับวันนี้เราจะมาพบกับนักแข่งเขาเรียกว่าเป็นไอคอนนะครับของสายมอเตอร์ไซค์และสาย drag กันเลยนะครับที่ผันตัวมาเป็นนักแข่ง circuit นะครับเดี๋ยวเราไปพบกับพี่ๆเขากันครับผม ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กับนักแข่งในรุ่นของสยามทรัคทั้งสองท่านแล้วนะครับสวัสดีครับพี่เวสสวัสดีครับพี่ยู
สวัสดีครับผมธนพลชูเจริญผลครับหรือว่าเบสเทอร์โบยำครับเป็นนักแข่งในรุ่นสยามทักนะครับในรายการ PT นะครับ
สวัสดีครับผมศรัญญูอ่อนใจเอื้อหรือยูแปดริ้วครับอภิชาติฟาร์มไก่ไข่ชาบูเถ้าแก่น้อยผู้ดองระยองใบอู่ช่างวัดครับ
ขนาดแค่ชื่อทีมเนี่ยโคตรยาวเลย
ยาวมาก
นะแต่อันนี้คือทีมเดียวกันเป็นทีมเดียวกันอ๋อโอเค
ทีมเดียวกันครับ
องโดคืออะไรอันนี้ผมสงสัยมานานแล้ว
มันเป็นแบบว่าคำแบบพูดที่พูดติดปากกันมา
เรื่องกับพี่โน้ต
พี่โน้ต
เขาก็พูดว่าองโดอะไรมาแล้วทำง่ายๆดูแบบตลกตลกเป็นกลุ่มๆอะไรเงี้ยครับ
ถ้าเราพูดถึงในเรื่องของการแข่งขันเนี่ยผมว่าทุกคนน่าจะเห็นจากที่พี่ๆแข่งกันอยู่ในรายการอยู่แล้วแต่ในเรื่องของประวัติความเป็นมาดีกว่าอยากรู้เลยตั้งแต่เริ่มตั้งแต่เด็กเลยเข้าวงการมอไซค์จนวันหนึ่งผันตัวมาเป็นนักแข่งรถยนต์ได้ยังไงพี่
ก็ตอนเด็กๆผมก็ชื่นชอบมอเตอร์ไซค์มาตลอดอยู่แล้วครับเริ่มจากรถแม่มาแต่งก่อนจนวันหนึ่งเรามีกำลังที่ซื้อเองแล้วก็ซื้อแต่งไปเรื่อยแต่งรถเล่นไปเรื่อยแล้วมาปีที่แล้วก็อยากแข่งรถยนต์พวกพี่โน้ตเนี่ยพวกพี่ๆเนี่ยเขาเล่นกันอยู่แล้วเจอหมดแล้วเครื่องมันไม่พังแล้วแบบว่าแรงแล้วลงตัวแล้วอะไรเงี้ยมาเล่นเนี่ยมันไม่ได้เปลืองสักเท่าไหร่หรอกผมก็เลยแบบอยากลองเล่นบ้างก็เลยซื้อรถแล้วก็เลยเล่นมาจนถึง
สรุปเปลืองหรือไม่เปลืองฮะ
สรุปแล้วโคตรเปลือง ปีเดียวหมดไปมา3 ล้านแล้ว
<laughs> ที่พี่บอกว่าพี่เล่นมอไซค์ตั้งแต่เด็กก่อนที่พี่เข้ามารถแข่ง
ครับ
circuit เนี่ยพี่ไปรถ drag ก่อนหรือเปล่า
รถ drag ก่อนครับรถ drag แน่นอนเพื่อนๆเล่นรุ่นอื่นหมดแต่ผมมาเล่นหน้ายาว
ใช่ไหม
หน้ายาวก็เพิ่งจะเล่นไม่นานเพราะว่ากำลังของเราอ่ะตอนก่อนนี้เรายังใช้เงินในบ้านอยู่เราก็ใช้ไม่ได้เต็มที่ตอนหลังเราหาเงินได้เองเราก็ใช้ได้เต็มที่ตามใจเราเราอยากใช้อะไรก็ได้ใช้อ่ะผมก็ไปเล่นหน้ายาวผมมองว่ามันเป็นรุ่นที่แบบว่าใครก็ต้องอยู่รอไม่ว่าจะดึกแค่ไหนอะไรยังไงแล้วผมชื่นชอบมันด้วยว่ามันเป็นรถที่แบบว่าเหมือนสุดแล้วอ่ะก็เลยทำหน้ายาวขึ้นมา1คันตอนแรกเลยจะขับเองจะขับแข่งกับเอ็มเอกชาติแม่ขอไว้
ถูก
แม่เขาแบบว่าไม่ได้อะ
อ๋อ มันดูน่ากลัวเนาะในสายตาผู้ใหญ่ใช่ไหม
ไม่ได้ ขนาดผมไปขับรถ circuit ทุกวันนี้ยังแบบว่า ถ้าเลิกได้ก็เลิกนะอะไรเงี้ยไม่อยากให้แบบเกี่ยวกับความเร็วครับไม่ชอบเพราะแม่ไม่ชอบกลัวลูกไปเป็นไรเงี้ย
อืม อ่า พี่ก็เอาสุดทุกทางเลยนะกระบะก็มาในรุ่นที่สุด
ใช่ครับ ไอการที่จะแข่งขันอะไรเนี่ยผมจะดูก่อนเลยว่าเรามีโอกาสชนะกี่เปอร์เซ็นต์ถ้าโอกาสชนะน้อยน้อยกว่า
อืม
70-80% เนี่ยผมไม่แข่ง เพราะผมถือว่าเสียตังค์เหมือนกัน
อืม
สมมุติว่าคุณจะเสียตังค่าสมัคร100,000หรือ5,000เนี่ยแพ้หรือชนะคุณต้องจ่ายเท่ากันหมด
เพราะฉะนั้นเราไปเราก็ต้องเต็มที่แล้วก็ต้องหวังผลด้วย
ต้องหวังผลให้ได้ ใช่ใช่ครับ
ต่อมาผมขอคุยกับพี่เบสบ้างดีกว่าอันนี้อาจจะกลับกันเนาะพี่ยูนี่มาทางมอไซค์มาอยู่แก๊งเดียวกันแต่ไม่เคยแตะมอไซค์เลย
ตั้งแต่ผมเด็กๆนะครับคุณพ่อผมอ่ะเปิดอู่ตี header ติดเทอร์โบอะไรเงี้ยครับเปิดอู่เองแล้วก็พ่อก็ทำลงสนามแข่งตั้งแต่ผมยังเด็กๆอ่ะก็คือให้น้าผมมาเป็นคนขับรถ circuit ตั้งแต่รุ่นกระบะสเวิร์นสมัยก่อนนู่นอะไรเงี้ยครับก็จนผมอายุ11
อืม อ่าครับ ครับอืม
12ครับคุณพ่อก็เลยผมเริ่ม
อืม
ลองขับรถยนต์เลยแล้วก็เวลาไปแข่งก็คือผมต้องขาคันเร่งทุกอย่างต้องต่อเหล็กขึ้นมาไม่งั้นขาไม่ถึง
ต่อขาคันเร่งเสริมเบาะเพื่อ
ใช่ใช่จนวันหนึ่งทางรายการให้แข่งแต่ว่า
อืม
ก็บอกให้เราอะเวลาเราช้าตอนนั้นยังเด็กๆอยู่เราก็ต้อง
อ่า
ให้หลบให้คนแซงให้คน
อ่า
ให้คนที่นั่นเขาเร็วกว่าแซงไปจนสิ้นปีนั้นได้ถ้วยใบหนึ่งผมโคตรดีใจเลยหลังนั้นผมก็เลย
อืมอืม
เริ่ม ฟิตร่างกายตัวเองนู่นนี่นั่นเริ่มแบบฝึกซ้อมมันโตขึ้นมาเรื่อยนะพี่เนาะก็เลยแบบ
อืม ครับพี่
จนมาขับรถกระบะตอนก่อนขับ Honda 3ประตูขับกระบะสเวิร์ดด้วยอะไรด้วยแล้วก็หยุดไปพักหนึ่งช่วงประมาณสัก20หยุดแข่ง circuit ไปครับมาแข่งรถ drag
หยุดแข่งเลยอ๋อ
ยาวๆเลยครับนะครับก็สร้างชื่อเสียงตอนนั้นก็มาจากรถ drag มากๆครับไปอเมริกาคือคนเริ่มรู้จักเยอะแล้ว
ใช่
ก็เลย ผันตัวมาอีกทีนึงมาแข่ง circuit อีกรอบนึงไต่ตอนแชมป์ไปเรื่อยๆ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 เลยครับ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยผมรู้จักพี่เบสครั้งแรกเนี่ยน่าจะสมัยนั้นพี่เบสเนี่ยน่าจะไม่รู้จักผมเลยพี่เบสน่าจะไม่รู้จักผมผมเคยไปสนาม drag เนาะแล้วก็แบบพี่เบสก็จะขับแบบรุ่นใหญ่ก็คือแบบเป็นเหมือนไอคอนของแบบรถ drag เลยซึ่งตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่ตอนนี้ก็เร็วที่สุดในประเทศไทยด้วยโอ้โหแม่งสุดยอดผมถามไปหนึ่งระหว่างความแตกต่างเนี่ยตอนที่พี่ขับอยู่ในเขาเรียกว่าดีเซลที่เร็วที่สุดในประเทศไทยกลับมาดีเซลในรถในรูปแบบ
อ๋อครับ ครับ ครับ
circuit เนี่ยมันมีความแตกต่างในความรู้สึกของเรายังไงบ้าง
มันรู้สึกมีความสุขคนละแบบครับถ้า drag เนี่ยเราเหมือนสู้กับเวลาความเร็วความอันตรายมากๆแต่ก็เราผ่านมันมาได้ครับเราทำได้ดีที่สุดแล้วก็ส่วนรถ
ครับ อืม
circuit เนี่ย
อืม
เวลาก็ยังเร็วที่สุดอยู่
ใช่เห็นอยู่
แล้วก็ มันก็เหมือนทำลายกำแพงตัวเองครับว่าความพัฒนาของตัวเราและทีมช่างเนี่ยไปได้ถึงที่สุดเท่าไหร่ผมคิดว่ามันเวลาต้องดีกว่านี้อีกพัฒนาไปเรื่อยชอบมันทำลายกำแพงไปเรื่อยครับจนกว่าวันหนึ่งอายุมากขึ้นไปกว่านี้ตอนนี้ผม34 35มากกว่านี้ก็อาจจะเลิก
อ่า
วางมือแขวนพวงมาลัยอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็สอนนะฮะสอนทุกคน
เป็นโค้ชด้วยใช่ไหมอ๋อเป็น
ใช่ครับใช่ครับก็เหมือนว่า ใครอยากให้ผมมาสอนผมก็ support ดูแลให้ตลอดเลยครับ
โอ้โห ดีเลยครับ มาถึงเป้าหมายดีกว่า พี่แข่งรถมาขนาดนี้เป้าหมายในวงการมอเตอร์สปอร์ตของพี่เนี่ย เอาทั้งสองอย่างเลยทั้ง drag ทั้ง circuit เนี่ยพี่มองตัวเองไว้อยู่ตรงไหนบ้าง
ครับ ผมคิดว่ามันก็ถือว่าสุดไหมสุดแล้วครับตอนนี้ผมแค่รอคนมาทำลายผมก็จะทำลายกลับอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อรอคนมาทำลายแล้วทำลายกลับมันก็กลายเป็นเป้าหมาย
ใช่ครับ ใช่ก็คือเหมือนต่อสู้ไปเรื่อยๆจนกว่า จะเลิกกันไปข้างนะผมว่านะ
เรามาถึงเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างพี่ยูกับพี่เบสดีกว่า
คือตอนแรกผมกับยูไม่รู้จักกันไองาน PT
เอาเหรอ
ที่วิ่งใต้ครับ
ผมมาไปที่ใต้ แล้วก็ไปอยู่ด้วยกันได้ไปใช้ชีวิตด้วยกันน่ะมันเลยแบบว่านิสัยใจคอมันเหมือนกันเราก็เลยตั้งแต่วันนั้นน่ะเราก็เลยยาวมาเลยแล้วผมก็เลยเลือกให้มันเป็นคนขับรถหน้ายาวของผมใช่
แสดงว่านี่ก็เพิ่งเจอกันที่งานสงขลาเลย
ถูกต้อง
โอ้แต่ว่าความสัมพันธ์ที่มีต่อกันเหมือนรู้จักกันมาตั้งแต่เด็กเลยอะที่ผมสัมผัสเนี่ย
ก็มันอยู่ด้วยกันแล้วมันสนุก
ใช่ไหม
ใช่
ครับใช่
ไม่รู้เหมือนกันพอรุ่นเดียวกันไงพี่
อ๋อรุ่น
ใช่
พอรุ่นเดียวกันปุ๊บมันก็แบบ
เดียวกัน
มันง่ายไปหมดอะอะไรมันก็ง่ายหมด
มันคุยอะไรกันรู้เรื่องอะ
โอ้โหเข้าใจ
ใช่ครับ
ใช่ประมาณนั้นครับ
เลยพี่นอกจากเป็นเพื่อนกันเป็นนักขับให้กันอยู่ทีมเดียวกันยังทำธุรกิจร่วมกันด้วยใช่ไหมพี่
ใช่ครับใช่ครับ
ตอนนี้มีทำธุรกิจอะไรบ้างครับพี่
ชาบูเท่าแก่น้อยครับ
ชาบูเท่าแก่น้อยอ๋อนี่คือทำด้วยกันหุ้นกัน
ใช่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 
แล้วก็ บิ๊กอีกคนหนึ่งน้อง
อ๋อ
อันนั้นคือเจ้าของแบรนด์
อ่ะเรามาถึงเรื่องของธุรกิจของพี่บ้างดีกว่า
ธุรกิจส่วนตัวคือทำฟาร์มไก่ครับ
ทำฟาร์มไก่อยู่ที่ไหนครับพี่
อยู่ที่ฉะเชิงเทราครับส่งมันใส่ไข่ไก่เลยครับส่งแบบพวกท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตพวกไทยฟู้ดก็ขายเองด้วยตลาดสดก็มีผมมีแผงของตัวเองผมจะทำเงินจากสิ่งที่ผมถนัดไปเล่นสิ่งที่ผมชอบไม่จำเป็นต้องไปหาเงินกับมอเตอร์ไซค์เพราะเรามีสิ่งที่เราถนัดอยู่แล้วเราถนัดเลี้ยงไก่เราก็เลี้ยงไก่นะเอาเงินกำไรไก่เนี่ยไปทำรถ
บางทีเราเอาความชอบของตัวเองไปทำเป็นธุรกิจมันอาจจะไม่ได้กลายเป็นความชอบอีกต่อไปแล้วถูกไหม
ถูกต้อง
พี่เบสอะพี่เบสทำอะไรบ้างถ้าพูดถึงธุรกิจส่วนตัว
ก็ ที่บ้านผมก็เปิดอู่ครับผมรับติดกล่องอะไรเงี้ยแล้วก็ที่บ้านเป็นบ่อกุ้งเป็นวังครับประมาณ 40กว่าไร่50ไร่ครับแต่ว่าก็คือทางคุณพ่อคุณแม่เขาเลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้งอะไรครับทำธุรกิจส่วนตัวกันไป
อ๋อ เป็นบอกกุ้งอ๋อ ครับ พี่ก็เหมือนกับไปช่วยธุรกิจที่บ้านด้วย
ก็อยู่บ้านแหละครับแล้วก็ผมก็หลักๆก็มารับจ้างขับรถ
มาถึงคำถามสุดท้ายแล้วกันพี่สำหรับงานสงขลาเนี่ยเรามีอีเวนต์ในการสร้าง entertain ให้คนดูด้วยอย่างเช่นรถ drag ซึ่งปีที่แล้วพี่อยู่ก็ไปแล้วก็เอารถ drag ไปโชว์ด้วยปีนี้เนี่ยพี่มีกิมมิคอะไรที่อยากจะให้แฟนๆชาวสงขลารอพี่บ้างไหม
ผมอะนะไปแข่งรถเองด้วยคุณจะได้ดูผมแข่งรถด้วยแล้วผมก็จะเอารถไปโชว์ด้วยรถปีนี้ก็อาจจะมีรถแบบว่ารถเพื่อนไปด้วยพวกรถซิ่งของเอ็มเอกชาติอะไรเงี้ย
เอารถไป โอ้
คุณจะได้ดูหลากหลายขึ้นเด็ดฝ่าปีที่แล้วแน่นอนอะ
หลายๆคนถามว่าอยากจะซื้อเสื้อทีม พี่ยูเนี่ยซื้อได้จากไหนบ้างครับ
ที่ตัวแทนครับตัวแทนประมาณ50กว่าคนครับ
มีตัวแทนเสื้อ50กว่าคน
ใช่ครับตัวแทนประมาณ50กว่าคนทั่วประเทศไทยครับ
อยากให้พี่ฝากผลงานของพี่ทั้งสองคนหน่อยครับกับแฟนๆ
ปีนี้ผมตั้งใจว่าผมจะไม่เอาแชมป์ประจำปีที่ PT ครับไม่เอาครับเพราะว่าผมอยากเก็บประสบการณ์ในคลาสซีนะมากกว่านี้หน่อยกระดูกผมยังไม่แข็งพอแรงปะทะผมยังแบบปะทะคนอื่นไม่ได้ผมขอเก็บประสบการณ์อีกสักปีหนึ่งแล้วก่อนแล้วกันถ้าปีหน้ามีโอกาสก็อาจจะขึ้นถ้าเกิดอยู่อย่างนี้ผมก็ไม่ได้ซีเรียสนะ เพราะอยู่อย่างนี้มันได้อยู่แบบข้างหน้าข้างหน้าอยู่แล้วอะมันไม่
<laughs> ไม่ยอมขึ้นเพราะอย่างนี้ เดี๋ยวขึ้นไปต้องอยู่หลัง
เออ มันก็ดูแบบว่ามันต้องใช้ฝีมือมากกว่านี้แต่ผมยังไม่พร้อมที่จะไปอะแต่ตอนเนี้ยที่ผมแข่งมาผมก็ยังไม่แพ้ใครเลยเหมือนกันผมเป็นที่2ของประเทศไทยแต่ผมชนะมาตลอดเลยคือคันที่เร็วที่สุดในประเทศไทยเบสก็ขับเหมือนกันแต่เขาไม่ได้แข่งพร้อมที่ผมแข่งเขาแข่งมาก่อนผมปีนี้ผมตั้งใจ สถิติให้มันทำทลายสถิติ68
พี่เบสฝากผลงานหน่อยครับ
ครับก็ผลงานปีนี้นะครับผมก็สนามแรก อีเวนต์แรกนะครับ 1-2 ผมก็เป็นแชมป์2สนามเลยผมแข่ง PT มา2ปีแรก
ครับ
ผมได้แชมป์ประเทศไทย2ปีเลยแล้วปีที่3ผมหยุดไปแล้วปีนี้ผมกลับมาทวงแชมป์ผมคืนครับ
เรียกแขกอีกแล้วมีแต่คนเรียกแขก นี่อีเวนต์ต่อไปกระบะนี่35ลำเต็ม grid เลย
พวกพี่ๆเพื่อนๆน้องๆหรืออะไรครับสนใจครับผมว่ามาลงสนาม
ครับ
circuit เนี่ยผมว่าได้ทักษะกลับไปเยอะมากเลยฮะ
โอ้โห
มันก็สามารถไปใช้กับ drag ได้ด้วยมันช่วยได้เยอะนะผมคิดว่ารถ frame ที่วิ่งเร็วๆเนี่ยวิ่งแค่400
ช่วยได้
เมตรเนี่ยผมวิ่ง300 กว่าๆนะ300 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยังเคยมีอาการเลยแต่คือเราก็ไม่ตกใจครับก็คือแก้ตามอาการรถไปก็ฝากติดตามครับผม Facebook ธนพลชูเจริญผลครับเบสเทอร์โบยำครับ
ช่องทางการติดต่อก็ชื่อจริงเลยครับศรัญญูอ่อนใจเอื้อครับ ยูแปดริ้วครับเฟซจริงนะครับจะมีเครื่องหมายติ๊กถูกอยู่ข้างหลังผมลงทะเบียนไว้แล้วครับที่เหลือคือปลอมหมดผมเล่นเฟซเดียวผมก็เหนื่อยแล้วครับผมไม่เล่นหรอกเป็น100 200เฟซ
<laughs>
TikTok ก็ยูแปดริ้วครับเขียนว่าช่องจริงคนติดตาม2 ล้านครับครับ
ต้องขอบคุณพี่ๆสองคนมากนะครับที่สละเวลามาที่
ครับ
Mac Watch พระราม 2 แห่งนี้แล้วก็มานั่งคุยกันนะครับสำหรับ weekend นี้นะครับก็จบแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาพบกันนะครับในรายการ The Driver's Talk นะครับใน weekend ถัดไปนะครับว่าเราจะไปพบกับนักแข่งท่านใดต่อนะครับผมแล้วเดี๋ยวพบกันครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ